เฮ้ย
หุยเสียงอะไร
โอ้ยเฮีย
เสียงอะไรนะอีจูเหรอ
ไอสัตว์ ใครใครใครใส่เสื้อขาวใคร
อะไรอ่ะ
ใคร
ใส่เสื้อขาว
เสียงอีจูตะเกีย
เออ
เอ้ยโอ้ยขอเอ้ยส่องพื้นให้หน่อยส่องพื้นให้หน่อยโอ้ยหาพื้นไม่เจอ
ไอ้ไฮไฮไฮไปไหนวะ
ไหนอะ
ส่องพื้นให้หน่อยส่องพื้นให้หน่อย
เนี่ยเนี่ย มันไม่ใช่ดิมันไม้กางเขนนี่ฮะ
อ่ะเออ
ไหนพี่เอาวางไว้ตรงไหนสมุด
เห็นมัน
ในห้องเอาไปวางไว้ในห้องแปะ
วางไว้
เอ้ยแก้วมาไง
ไม่ได้
เออแก้มาไง
อีอยู่หรือเปล่า
หิว
ไปโหวตเลยดีกว่าโปรตุไกส์
ผีหิวน้
เฮ้ยรอไปดิพวกมึงอ่ะเดินไวมากอีดอกทอง
เสื้อขาวปิดเสื้อขาว
เฮ้ย
ไม่ใครโจ
ปิดกูเห็นกูเห็นเต็มตาเลยเสื้อขาวปิด
เสื้อขาวปิดประตูเห็นเลย
เออ กูรู้เลยเมื่อกี้เนี่ยมันต้องมีคนปิด
หมุนเลยเมื่อกี้เห็น
อีเหี้ยคิวหรือเปล่า
กูไม่ได้ปิดใครอีดอกอีฟ
หันไปมองตารางเลยเท่าไหร่
มึงนั่นแหละ
อร์ดนี่
เออ
ไม่ใช่ว่าเป็นมึงก็ต้องเป็นมึงสิ
อีฟอร์ดเนี่ยก็เสื้อขาว
ำไม่กูหันไปดูเฉยๆมันปิดเอง
ไปไหนกันแล้ว
อีกแล้ว
นี่ไง
รอด้วยโอ้ยรอด้วย
ไปไปรับไปรับพี่ทอดก่อนไหม
ไม่ต้องมาสารแหน่ไปเรียกเลย
เอ้ย
เอา อะไรวะเนี่ย โอ้ขอบคุณพี่มากนะที่ออกมารับ
เอา
ไหน
เอาปัตตะไกลเลยอีดอกท้ายรถ
อืม เลิศไหม เบ็ดมึงก็เฮี้ยเกิน
Where are you
เฮี้ย
โอ้ยไอ้ห่าไอ้ห่าไอ้ห่า
ไว้มันไม่ตอบมันไม่ตอบมันไม่ตอบ
มันไม่ตอบ
เอ้ยไม่ใช่พี่มันมันมันคือคำตอบของมันพี่อันนั้นอะ
ไม่คือมันไม่ตอบอีดอกถ้าเรากระพริบไฟอ่ะ
เออเอาอันอื่น เอาอันอื่นเอาอันอื่นถามใหม่ถามใหม่อายุอายุ
อายุโครส ไม่แบบว่า
How old are you
เออฮาวายโยเลยทำเนี้ยตลอดเวลา
หกสิบสาม
ว้าย
อีแก
เฮ้ย
Where are you now กูถาม sanity กูหมดเลย
แล้วถามว่าเหี้ยอะไรล่ะ
ต้องการรู้คำตอบ
เปิดประตูไว้ก่อน ทางหนีที่ไล่
แล้วมึงออกทำไมล่ะ
เอาทำไมล่ะฮะเอาทำไมล่ะ
เออ
กูเกลียดเสียงไม้ลั่นว่ะ
อันนี้มันเปิดเองปะ
เปิดเอง รูก็หล่นเองแล้ว
อุ้ยเกลือเกลือเกลือ
เออก็เป็นรอยเอ้ยเนี่ยแล้วสองนี้มีปะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กล้องเหลือสองแล้วไอสัตว์ไอสัตว์
ว้ายไฟดับ
ยังยังไม่กระพริบยังไม่กระพริบยังไม่กระพริบ ไปไปพี่ออกเฮ้ยไอสัตว์อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อาทิตย์ได้ที่มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ห่าเอ้ยกูไม่ได้ออกอีก อุ้ยอุ้ย อุ้ยกูตายกูตายกูตาย กูตาย กูตายได้ไง
กูถ่ายติด
เดี๋ยวมันเดินหน้านิ่งเลย <laughs>
กูตายได้ไงเนี่ย
มันหลอกไง มันหลอกไง
เออมันหลอกไง
ไอ้เหี้ยกูตายได้ไงวะไอ้สัส
กูพุ่งออกจากตู้เลยพออีกอนบอกกูตายแล้ว
เออ
เมื่อกี้ผมเงยหน้าแล้ว
ขนาดขนาดวันนั้นที่เล่นด่านที่เล่นด่านฟาร์มผียังทะลุประตูห้องน้ำมาฆ่าอีเบ็ดเลย
ป่ะป่ะป่ะ แยกย้าย
สัตว์แม่งผมชอบตายแบบนี้ตาย